สวัสดีครับ LuckyM วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าตอนหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราต้องมีการซื้อของอะไรกันบ้าง เพื่อมาเพิ่มความโหดและความเก่งในตัวละครของเรานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทั้งหมด ห้า จุด แต่ว่าถ้าเกิดมีใครเพิ่มมากกว่านี้ สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้ที่ผมอยู่ที่พอนเทล่านะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดเลย เดี๋ยวเราก็จะพากันไปดูว่ามีจุดไหนกันบ้าง จุดแรกที่ผมยืนอาจจะใกล้ๆตู้ที่สุ่มกาชากลางพรกันนะครับ ตู้แรกอ่ะเรามาดูกันก่อน เรามาที่ Honor Rally นะครับ Merchant คนนี้ขายอะไร เออเราถึงมาซื้อนะครับ ก็คือเหรียญแมวนั่นเอง เราสามารถใช้เหรียญ Honor Proof เนี่ยหนึ่งร้อยเพื่อแลกเหรียญแมวได้ สี่สิบ เหรียญนะครับอ่ะโอเค เราก็แลกกันไปเลยสำหรับเหรียญแมวนะครับอ่ะกดซื้อกันไปตอนหนึ่ง week ได้สุ่ม สิบ ครั้งนะครับสำหรับเหรียญแมว ถ้าเกิดใคร Honor Proof เหลือสามารถมาซื้อได้นะครับ อันนี้เป็นจุดแรกเดี๋ยวเราวนตามเข็มนาฬิกากันไปดีกว่านะครับ เราจะไปที่ไหนกันนะ จุดที่สองที่ผมจะพาไปจะอยู่ใกล้ๆกับร้านตีบวกนะครับ ก็เราจะพาไปซื้อกล่อง rune นั่นเอง เป็น rune เล็กนะครับ rune เล็กตัวนี้ก็เพิ่มความโหดของเราได้เยอะมากๆ เช่นเดียวกัน เป็นอีกอันหนึ่งที่เราห้ามพลาดในหนึ่ง week ก็สามารถที่จะซื้อได้ทั้งกล่อง rune เล็ก แล้วก็ rune A rune B ได้เช่นเดียวกันนะอ่าถ้าเกิดใคร rune A rune B นะครับครบหมดแล้วเราก็อย่างน้อยก็ต้องซื้อกล่องที่เป็นกล่อง rune นะครับทั้งหมด ห้า กล่อง นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถแลกพวกกล่องเล็กกล่องน้อยได้อีกนะครับ ก็เอาไปแลกให้ครบตัวนี้ห้ามพลาดเลยตอนหนึ่ง week เนี่ยผมแลกทั้งหมดเลยนะ ไม่เคยพลาดอันไหนก็แบบต้องซื้อทั้งหมด เพราะว่าแต้มส่วนใหญ่ตอนนี้เราแบบน่าจะครบกันหมดทั้งหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เอามาซื้อเนี่ยให้ครบอ่าโอเค ครบหมดหรือยังโอเคยังมีอีกสองอันนะครับ ส่วน rune เนี่ยใครจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะซื้อหรือเปล่านะอ่ะเราไปจุดที่สามกันดีกว่าจุดที่สามเนี่ยจะอยู่ด้านล่างขวา เราจะไปซื้อไม้กัน ไม้เนี่ยเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ craft เฟอร์นิเจอร์ ถ้าเราไม่ซื้อเยอะๆนะครับ เราจะ craft เฟอร์นิเจอร์ไม่พอแล้วต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์ มันก็นานเหมือนกันนะ สีเหลืองเนี่ยสามารถซื้อได้ทั้งหมดสูงสุดคือ สองร้อย อันนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ตัวสีฟ้าเนี่ย หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ สองอันก็รวมอยู่ประมาณสัก สองจุดห้า เอ็ม ในการซื้อไม้ตัวนี้ก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกัน ใครที่ยัง craft เฟอร์นิเจอร์ไม่ครบ มาซื้อไม้รอเอาไว้ก่อน ดีที่สุด เราจะได้ craft กันรัวๆกันไปนะจุดที่สี่เราจะพาไปที่ไหนนะฮะ ตัวนี้ตัวแพงของหนึ่งอาทิตย์เราเลยนะครับ ก็คือตัวร้าน relic นั่นเองนะ ตัวแพงแพงเลยบอกเลยนะครับ ตัว relic ตัวนี้เราก็จะใช้ประมาณสัก หก เอ็ม เหมือนกันนะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อกันไปนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไร มันสามารถเอาไว้สุ่มตัว relic ได้นะครับอ่ะผมก็จะซื้อไปอันนี้ก็อีก สี่แสน สี่แสน ก็ สองแสน สองล้านสี่ เอ๊ะก็ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะอ่ะเราก็ซื้อกันไปนะครับ week นึงเนี่ยก็ได้ประมาณเอ่อยี่สิบสี่ผงเราเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือเอาไว้กด relic เราก็มาลองกด relic กันดีกว่าตัวนี้ผมก็ craft เป็นตัวของ เอ ที เค นะครับอ่ะเราก็กดกันไปอันนี้บวกนะ อันนี้ก็บวก เอ ที เค แต่ลบ Dex แล้วก็ลบ เอ ที เค อีกอืมไม่เอาดีกว่า อ่ะเราสุ่มใหม่ฮะอันนี้ก็ลบก็ไม่เอารีกันไปนะครับเราก็ค่อยๆเพิ่มตัวนี้อ่ะเพิ่มขึ้นไป อันนี้ลบแต่บวก เอ ที เค ไม่เอานะ โอ้โหอันนี้ลบหมดเลย อันนี้บวก Dex แต่ลบ เอ ที เค ศูนย์จุดสอง เอาดีไหมเนี่ย เอาแล้วกันนะ เออ Dex หายากกว่านะ อันนี้ก็ลบแต่บวกไม่เอาแล้วอันนี้บวก เอ ที เค แต่ลบอันอื่นนะครับพวก Strength อะไรก็ลบกันไปอันนี้ก็ไม่เอา เราสุ่มได้อีกสองครั้งก็ <laughs> โอ้โห นะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าสุ่มเกลืออีกอันนึงนั่นแหละนะครับอ่ะไปดูอันสุดท้ายดีกว่าอันสุดท้ายเนี่ยผมจะพาไปที่กิลนะครับอ่ะเมื่อเรามาที่กิลแล้วนะครับแน่นอนนะเราก็มาที่ตู้ยาเราจะขาดไปไม่ได้ก็คือ Playing Card Pack ตัวนี้ยังไงก็ต้องซื้อมีเท่าไหร่ก็ต้องกดให้หมดนะครับเพื่อเอาไปอัพตั๋ว สีแดงสีเหลืองสีฟ้าใช่ไหมนะครับอีกอันนึงก็คือเป็นการซ่อมกาชาผมก็ซื้ออยู่ทุกวันนะครับมันต้องรวบรวมเศษเนี่ยทั้งหมดสามสิบอันถึงจะสามารถใช้ในการซ่อมกาชาได้หนึ่งครั้งอ่ะตัวนี้ก็กดกันไปนะครับยี่สิบแพ็ค ก็ได้สีแดงมาสิบอ่าสีฟ้ามาหกแล้วก็สีเหลืองมาสี่นะครับตัวนี้ก็ไปกดกันอีกทีนึงนะสำหรับอวยพรนะครับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูว่าแต่ละวีคเนี่ยเราต้องมีอะไรกันบ้างต้องซื้ออะไรกันบ้างนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อทุกอันเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกันสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในหนึ่งวีคเราต้องซื้ออะไรเพิ่มก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับ